สิบเอ็ด พฤษภาคมวันเลือกตั้งเทศบาล เช็คสิทธิ์เลือกตั้ง เพิ่มถอนชื่อก่อนวันเลือกตั้ง หรือมีเหตุจำเป็นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ จะทำอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล โดยไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือการเลือกตั้งนอกเขตนะคะ ซึ่งใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้ง สอง ใบนะคะ คือบัตรเลือกนายกเทศมนตรีสามารถกากบาทเลือกผู้สมัครได้เพียง หนึ่ง คนเท่านั้นค่ะ และบัตรเลือกสมาชิกสภาเทศบาลสามารถกากบาทตามหมายเลขเลือกผู้สมัครได้เขตละไม่เกิน หก คนค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องนำบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบอนุญาตขับขี่ หนังสือเดินทาง หรือสามารถแสดงหลักฐานแบบออนไลน์ได้นะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันไทยดี แอปพลิเคชัน ดี แอล ที คิว อาร์ License หรือแอปพลิเคชันบัตรคนพิการก็ได้ค่ะ ถ้าไปดูรายละเอียดนะคะ กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีครั้งนี้ มีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติจะต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะ แล้วก็อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้ว เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้งค่ะ ซึ่งก่อนวันเลือกตั้ง กกต.จะส่งเอกสารถึงเจ้าบ้านนะคะ ซึ่งเอกสารนี้จะบอกรายละเอียดว่าในบ้านเลขที่นั้นมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คนและหน่วยเลือกตั้งอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ และนอกจากนั้นยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง เขตและหน่วยเลือกตั้ง สถานที่เลือกตั้ง และลำดับที่ในบัญชีรายชื่อของคุณได้ที่เว็บไซต์ หรือจะตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ก็สะดวกค่ะ และหากพบว่าไม่มีรายชื่อของคุณหรือผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือมีชื่อบุคคลอื่นนะคะ อยู่ในทะเบียนบ้านคุณ โดยที่ไม่ได้อาศัยอยู่จริง คุณสามารถจะยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเพื่อขอเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ พร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่นใดที่ทางราชการออกให้ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันค่ะ และหากมีเหตุจำเป็นที่คุณไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ สามารถแจ้งเหตุ เจ็ด วันก่อนและหลังวันเลือกตั้ง ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Smart Vote แอปพลิเคชันทางรัฐ และเว็บไซต์ของกกต.ค่ะ โดยเลือกหัวข้อการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยค่ะ